เฮ้ย
นั่นใคร
อ้าว ผมพีไงครับ อันนี้ท่านคือใครครับ เฮ้ย
ข้า พระราชาแห่งเมืองลับแล
เฮ้ยนั่นพระราชานี่มา พระราชาสวัสดีครับ
เออหวัดดี
ท่านมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ข้ามารอเจ้า
มารอผมเหรอเฮ้ยพี่พี่แต่เหมือนเห็นมี เด็กคนหนึ่งนั่งข้างๆ พระราชาเมืองลับแลเหมือนสวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพีชมป่านะครับหลังจาก ที่ผมได้ตามล่าไอ้โจรชั่วนั้นแต่ผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะเพราะผมเนี่ย เกิดบันดาลโทสะหรือว่าโมโหมากเกินไปนะครับพี่ๆผมเลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะ วันนี้ก็ ผมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละอันนี้ก็เป็น วันที่หนึ่งที่ผม เข้ามาหาพระราชาเมืองลับแลตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับปกตินะผมจะเดินทางประมาณ วันกว่าหรือสองวันนะครับนี่ก็เป็นคืนแรกของผมที่อยู่ในป่านะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ยังไม่มืดนะประมาณห้าโมงกว่าจะหกโมงนะครับพี่ๆดูฟ้าข้างบนอาจจะยังอ่าสว่างอยู่นะครับแต่ว่าในป่าเนี่ยคือ บรรยากาศมันมืดแล้วนะครับ ก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ที่ผมมาวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าพระราชาเนี่ย เรียกให้ผมมา เพราะอะไรหรือว่าอะไรแต่ว่า พี่ซูเนี่ยน่าจะ เป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเหมือนที่พระราชาบอกผมแต่ว่ามีโอกาสกลับมาได้ผมก็จะลองไปดูว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับพี่ๆก็เลย อยากจะไปดู โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว เราจะ ไปกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยแต่ก่อนจะไปเนี่ยฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพีชมป่าด้วยนะครับ คนที่มาดูผมเป็นคลิปแรกหรือว่าดูนานแล้วแต่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยก็ฝากวอนพี่ๆติดตามให้ผมเลยนะ ผมเนี่ยจะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันนะครับตอนนี้ ก็คือจะเข้าป่า เลิกเรียนอะไรยังไงผมจะเข้าป่าแต่เนี่ยผมต้องหยุดวันหนึ่งเลยนะเพื่อมาหาพระราชาเมืองลับแล พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่าเพราะว่า ถ้าไปถึงไม่ทันก็น่าจะไม่ได้ไปนะครับก็น่าผมลาอาจารย์ไว้ประมาณสองวัน โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว เราลุยกันเลยครับ let's go ตอนนี้นะครับพี่ๆผมก็ได้เดินทางจะหาที่พักนะครับ บรรยากาศก็ในป่าก็ วังเวง เอาเรื่องเลยนะครับพี่ๆก็คือมันเริ่มมืดก็แบบนี้นะครับตอนนี้เราก็อยู่ใน มันก็ไม่ไกลแล้วนะที่จะไป ถึง จุดหมายนะครับพี่ๆ บรรยากาศก็หลอนมากๆนะในการที่เดินทางมาคนเดียวชายใหญ่ก็ไม่ว่างด้วยนะครับ เสียงตัวอะไรไม่รู้นะครับวนวนตลอดเวลาเลย ก็ ผมขอให้ที่พระราชาเรียกผมนะเป็นข่าวดีด้วยเถอะนะพี่ เพราะว่า ผมอยากรู้เรื่องพี่ซูมากๆนะตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะ ได้เห็นพี่ซูอีกสักครั้งไหม ให้เป็นพี่ซูเป็นยังไงก็ได้ ขอให้ได้เจอพี่ซูนะครับ แต่หมู่บ้านนี้แปลกนะครับถ้าเกิดได้เสียชีวิตลงไปแล้วเนี่ยเหมือนจะกลับมาเป็นเด็กนะเหมือนที่พระราชาผมเล่าให้ฟัง กิ่งไม้นะครับผมก็คิดว่าดูนะครับถ้าไม่มีไฟฉาย ดีนะกล้องผมเนี่ยสสว่างเยอะเลยนะ ไม่งั้นเนี่ย ถือว่ามืดเอาเรื่องเลยนะครับพี่ๆ คือตอนนี้เนี่ยเราก็จะเดินเรื่อยๆนะครับ ต้องหาที่ที่เหมาะสมที่ผมจะพักผ่อนนะ ไฟฉายก็เริ่มจะดับแล้ว พอมาตั้งแต่ เมื่อวานตอนคืนนะ หาที่เหมาะสมเหมาะสม เราจะนั่งพักกันดีกว่าเราจะนอน หาที่นอนอะตอนนี้ต้องหาที่นอนนะพี่ๆ ตอนนี้ต้องหาที่นอนนะครับ เฮ้ย เออ โขดหิน อืมตรงนี้น่านอนหน่อย เฮ้ย พี่ๆได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า เสียงแบบ ปุ้ง เฮ้ยผมก็จะ เดินขึ้นมาเลยพี่ๆต้องดูก่อนน่าจะนอนตรงไหนได้ ตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าก่อไฟเนี่ยได้เลยนะตรงเนี้ยน่าจะสวยงามเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาช่องเดินก่อน ตรงนี้น่าจะดีนะ เฮ้ยแต่มันจะเปียกตูดเลยดิ อืมโอเคพี่ๆเดี๋ยวผมหาที่อ่า นั่งเพื่อจะ นอนในคืนนี้กันดีกว่า โอเคครับก็หลังจากที่ ได้หา ที่นอนนะที่หลับที่นอนพี่ๆก็ได้เจอแล้วผมว่าจะนอนอยู่แถวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องก่อไฟนะ ก็จะ เก็บ กระเป๋าสัมภาระ ไว้ข้างๆนี้ก็ ผมเนี่ยได้ติดอืม ไฟฉายนะไว้กับต้นไม้นะครับพี่ๆมันก็ ดีที่ยัง มีแสงสว่างให้ผมไม่โดดเดี่ยวในความมืดคนเดียวนะครับ ก็หลังจากที่ได้เดินมา ตอนนี้จะจะทุ่มหนึ่งละ ฟ้าก็ยังไม่มืดเท่าไหร่แต่ในป่าเนี่ยคือ มืด มืดเลยนะ เสียงต่างๆเนี่ยก็ได้ยินตลอดการเดินทางนะครับแต่ผมเนี่ยก็ไม่กลัวนะแล้วก็ไม่คิดมากด้วยว่ามันจะเป็นเสียง อะไรต่างๆนานานะครับพี่ๆแล้วก็ เสียงมัน หมาจิ้งจอกเลยนะครับ เสียงเนี่ยเหมือนหมาจิ้งจอกเลยนะ แต่หมาจิ้งจอกเนี่ยไม่ได้อยู่ตัวเดียวนะ ไอ้พวกเนี้ยมันอยู่เป็นฝูงนะครับพี่ อืม น่าจะเงียบไปละ มันน่าจะได้กลิ่นแล้วก็หนีไปนะครับ ก็ ฝากพี่ๆเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะในการที่มาหาพระราชาในครั้งนี้ผมเผาก็ยาวด้วยยังไม่ได้ตัดเลย ก็ ขอให้พี่ซูไม่เป็นอะไร ขอให้พี่ซูกลับมามีชีวิต เหมือนเดิมด้วยเถอะ สาธุจะเป็นยังไงหรือจะเป็นเด็กหรือจะเป็น ผู้ใหญ่ยังไงก็ได้ขอให้กลับมารอบนี้เดี๋ยวผมจะดูแลพี่ซูเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะคุยกับพระราชาเมืองลับแล ไม่รู้ว่าจะขอท่านได้หรือเปล่า ก็ ต้องลองดู ก็พี่ซูนะ ตั้งแต่ผมรู้เนี่ยผมไปเจอเขาในป่านะครับก็อยู่เขาเดือนเดือนกว่าถึงสองเดือนเลยนะครับก็เลยมีความผูกพันนะครับ ก็แบบอยู่อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ ก็ได้รู้ข่าวแบบนั้นไปมันก็ ใจหายนะครับแต่ก็ได้ไปตามล่าไอ้ โจรที่ทำร้ายพี่ซูไปละ ก็ได้เอาของ สิ่งนั้นมาเลยทำให้พี่ซูเนี่ยอาจจะกลับมามีชีวิตแต่ผมก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะความวู่วามนะครับ รีบตามหาเจอแล้วก็จัดการเลยนะครับพี่ๆ โอเคเดี๋ยวผมจะเตรียมที่หลับที่นอน แล้วกัน โอเคครับพี่ๆลุยครับ โอเคพี่ๆตอนนี้ผมว่าจะเดินไปแถวนู้นดีกว่าเพราะแถวนี้เหมือน ยังไงไม่รู้นะครับ แมงมุมพี่ๆดูแมงมุม แมงมุมนะครับ ก็ไม่สนใจครับเดินเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวเราจะ เดินทางไปเรื่อยๆนะครับเพราะผมว่ายังมีแรงผมว่าจะเดิน เดินรีบรีบไปดีกว่าถ้ารีบไปถึงเนี่ย มันจะ ไวนะครับ ถ้าไปถึงไวเราก็จะได้รู้ข่าวไว เสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างนะครับ ตอนนี้ ก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย
นั่นใคร
อ้าว ผมพีไงครับ อันนี้ท่านคือใครครับ เฮ้ย
ข้า พระราชาแห่งเมืองลับแล
เฮ้ยนั่นพระราชานี่ว่ะ พระราชาสวัสดีครับ
เออวัดดี
ท่านมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ข้ามารอเจ้า
มารอผมเหรอเฮ้ยพี่พี่แต่เหมือนเห็นมี เด็กคนหนึ่งนั่งข้างๆ พระราชาเมืองลับแลเหมือนกับชุดที่ผมเคยไปให้ พวก เด็กๆที่เมืองลับแลเลยนะครับผมเอาไปเป็นสิบชุดเลยนะครับเพราะว่าพี่ๆนะส่งของมาให้ สวัสดีครับท่าน
วัดดี
เดี๋ยวผมผมขอกราบท่านก่อนนะครับ
นั่งพักก่อนหนุ่มเอ้ย เดินทางมานี่เหนื่อย
ครับผม ท่านเป็นไงบ้างหรือเปล่าครับ
ว้าอ่ะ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  ข้าก็สบายดีแล้ว สุขภาพจิตใจข้าก็ดีขึ้นมาเยอะมาก ข้าก็ต้องขอบคุณเจ้า ที่ช่วยข้า
ไม่เป็นไรครับมันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับที่จะต้องช่วยพี่ของผมครับ แล้วพี่ซู กลับคืนมาได้หรือเปล่าครับเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ลูกชายก็ ก็นี่ไงลูกชายก็
น้องตัวเล็กๆเนี่ยเหรอครับ
ใช่
คือพี่ซูเหรอ
ใช่
แล้วผมควรเรียกยังไงดีครับเนี่ย <laughs> ผมผมตกใจมากๆเลย
แต่ พี่โซ มีบุญบารมี ก็ เป็นลูกชายของข้า ก็ได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ทางกลับกัน ลูกชายข้าต้องกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
ต้องกลับมาเป็นเด็ก
ใช่ อืม ข้าก็มันนี่ เดี๋ยวข้าก็มีเรื่องจะคุยกับเอ็ง
ได้เลยครับเรื่องอะไรหรอครับ
ก็
โอ้ย
คือข้าเนี่ย จะให้เอ็งเนี่ย ข้าจะให้ลูกชายข้าไปอยู่กับเอ็งก่อน
ทำไมล่ะครับท่าน
เป็นเพียงเวลาชั่วคราว
ขอโทษครับ
เพราะว่า ในเมืองของข้าตอนนี้มันวุ่นวายนัก
อืม
ข้าต้องกลับไปดูแล ข้าไม่มีมีเวลา มาดูแลลูกชายของข้า
อืม ได้ครับผมจะดูแลเป็นอย่างดีครับ
แต่เด็กคนนี้ เกิดมาไม่ธรรมดา
อ
เอ็งอืยากรู้ไหมไม่ธรรมดายังไง
ม ยังไงครับท่าน
ก็เด็กคนนี้ เกิดมา
อืม
ไม่เหมือนเด็กทั่วๆไป
ครับ
เด็กคนนี้ เกิดมา ต้องกินนม แต่ นมที่ข้าว่านั้น
อืม
ต้องเป็นนมถั่วเหลืองเท่านั้น
อืม
ข้าก็เก่งว่า ว่าเอ็ง จะลำบากเอ็งจะ
อ๋อไม่ลำบากเลยครับท่านผมดูแลพี่ซูได้ครับ ตอนนี้ก็ต้องเรียกเป็นน้องหรือเป็นลูกเป็นหลานแล้วมั้งครับเพราะพี่ซูกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งแล้ว พี่ซูเนี่ยไม่มีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้ว
อืม
คราวนี้ข้าก็ต้องพึ่งเอ็งจริงๆ เพราะว่าเป็นหน้าที่ของข้า ที่ข้าต้องกลับไปดูแลเมืองของข้า
อืม
มา ถึงเวลาละ มานี่ลูก ก็ ไปอยู่กับเขา ก็ อยู่กับพ่อยังไง เองก็ทำตัวดีๆ อย่าดื้อ ช่วยทำงานบ้าน เข้าใจไหม เป็นเด็กดี
ท่าน
อืม แล้วเรื่องแร่ลินทมินดำ ที่ข้าให้เองไปประมูล ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ผมก็ยัง ไม่ได้ขายหรือประมูลเลยครับท่าน แล้ว ท่านคิดว่ายังไงดีครับ
อืม ข้าก็ ไม่ใช่ของข้า ข้ายังไงก็ได้ แล้วแต่เอง
อืม
ข้าแค่อยากรู้เพียงเท่านั้น ใช่ไหมลูกพ่อ
ครับ
ไปอยู่กับพี่ๆก็อย่าดื้อนะลูกนะ
ครับ
อยู่กับพ่อยังไง ไปอยู่กับเขาก็ทำตัวแบบนั้น
ครับ
ฝากก่อนหน่อยลูก เออพ่อขอโทษนะ
อืม เป็นภาพที่น่ารักมากๆเฮ้ย เป็นพี่ซูเหรออันนี้เป็นน่าจะเป็นพี่ซูนะครับ เดี๋ยวผมดูแลพี่ซูเอง
เหมือนมันจะกินถึกเองมากๆเลย
โอเค ครับท่าน
ข้าฝากลูกชายข้าด้วย
ได้ครับท่าน พี่ซู กลายเป็นเด็กไปแล้วเดี๋ยวผมต้องขอตัวก่อน นะครับท่านงั้นเดี๋ยวผมจะพาพี่ซูกลับบ้านผมก่อนนะครับ
เดินทางปลอดภัย ข้าก็ขอตัวลา
ท่านก็ได้หายไปละ ไปซู ตอนนี้ก็เป็น น้องน้องซูไปละ เสื้อนี้ผมก็จำได้เลยนะครับ ที่ผมได้ให้กับ เอ่อพวก ชาวบ้านของเมืองลับแลนะครับพระราชาก็คงอยากให้ลูกของท่านน่ะ กลมกลืนกับผมนะครับท่านก็ปะ ก็เลยแบบให้ใส่มา ต้องหารองเท้าให้น้องใส่ละ กลายเป็นเด็กเฉยเลยพี่ซูเอ้ย ไม่น่าช่วยผมเลย แต่ก็ ผมก็ดีใจมากๆที่พี่ซูได้กลับมา เป็นเรื่องที่ดีมาก น้องซูกิน นม วันละลิตร เป็นนมถั่วเหลืองโอเค ไปเดี๋ยว เดินเดินข้างหน้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชี้ทางบอก โอ้ยดูเหมือนจะ ไม่กลัวอะไรด้วยนะพี่แข็งแรง แบบ ไม่กลัวอะไรสักอย่าง ทางนี้ทางนี้ทางนี้น้องซู ทางนี้ทางนี้ทางนี้ครับ พี่ซูกลายเป็นเด็กก็แปลกไปอีกแบบเลยนะครับพี่ๆแปลกมากๆโอเค เดี๋ยวผมขอเดินทางรีบกลับดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยปิดคลิปให้พี่ๆดูอีกทีตอนนี้เนี่ยผมว่าจะรีบเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับพี่ๆตอนนี้ น้องซูก็ได้อยู่กับผมนะครับหน้าตาเนี่ยเหมือนกับตอน โต เป๊ะเชะเลยนะครับพี่ๆก็ต้องดูแลน้องซูให้ ดีมากๆแล้วก็พระราชาบอกน้องซูเนี่ย ยังมีโอกาสที่จะกลับ มาเป็นผู้ใหญ่เหมือนเดิมนะครับ พี่ๆดู หนาวไม่หนาวเนี่ยควันออกปากผมเลยนะครับ ก็อากาศเริ่มเย็นมากๆผมต้องหาเสื้ออุ่นๆให้ น้องซูเนี่ยใส่แล้วนะครับ โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราจะ ปิดคลิปกันเลยดีกว่าเพื่อจะพาน้องซูเนี่ยกลับบ้านไปอยู่กับผมนะครับ เดี๋ยวเราจะ รีบเดินทาง กลับเลยแต่ก่อนจะไปเนี่ยฝากพี่ๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทั้งสองคนด้วยนะครับคนที่เข้ามาดูหรือดูนานแล้วแต่ยังไม่ได้ติดตามหรือกดไลค์กดแชร์ให้ผมเนี่ยก็ฝากพี่ๆเนี่ยติดตามเป็นกำลังใจให้ ผมแล้วก็น้องซูด้วยนะครับ ต้องหาค่าขนมให้น้องซูนะจังหวะนี้นมวันละลิตร กระเป๋าแห้งแน่นะครับต้องทำงานด้วยเรียนไปด้วยก็น่าจะแย่โอเคแต่ไม่เป็นไรเพราะว่า พี่ซูตอน เขาโตเนี่ยก็กินเยอะนะ ผมก็หามาเขาก็ช่วยหา ก็โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราเจอกัน คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะไปแนะนำ น้องซูร่างเด็กให้ดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาพูดคุยเดี๋ยวผมจะพาไปไลฟ์สดด้วยโอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ Let's go.